สำนักวิชาการ สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา ขอเสนอคลิป วิดีโอ เรื่องการจัดการขยะของสำนักวิชาการ ขยะเป็นหนึ่งในปัญหาสิ่งแวดล้อมที่ใหญ่ที่สุดในโลก การใช้ชีวิตของเราสร้างเศษขยะจำนวนมหาศาลในแต่ละปี มนุษย์ผลิตขยะมูลฝอยเป็นล้านตัน แต่มีขยะเพียงไม่กี่เปอร์เซ็นต์ที่ได้รับการจัดการอย่างถูกต้อง สำนักวิชาการ สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา โดยการนำของนายบุญสงฆ์ทองอิน ผู้อำนวยการสำนักวิชาการ ได้ให้ความสำคัญกับปัญหาขยะเป็นอย่างมาก จึงได้กำหนดมาตรการการจัดการของเสียภายในสำนักวิชาการ ประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้บุคลากรสำนักวิชาการทุกคนถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ซึ่งการคัดแยกขยะถือเป็นอีกหนทางในการช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม และเพื่อให้ง่ายต่อการจัดการขยะในขั้นต่อไป เพื่อจะช่วยลดการใช้พลังงานในการจัดการป้องกันการเกิดก๊าซมีเทน จากการย่อยสลายขยะเปียกโดยไม่จำเป็น และป้องกันความเสี่ยงต่อสารเคมีปนเปื้อน หากไม่แยกขยะให้ดี ซึ่งขยะแต่ละประเภท และถังขยะแต่ละสี มีความแตกต่างกัน เราจะช่วยกันแยกขยะเพื่อทิ้งให้ถูกถังถูกสี และมาเรียนรู้เส้นทางของขยะเหล่านั้นไปพร้อมกันนะครับ ถังสีน้ำเงินหรือถังสีฟ้า คือขยะทั่วไป
ได้แก่ขยะที่ย่อยสลายยาก ไม่คุ้มค่าในการรีไซเคิลหรือรีไซเคิลไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่นภาชนะปนเปื้อนอาหาร กระดาษทิชชู่ตะเกียบถ้วยบะหมี่เป็นต้น ซึ่งขยะเหล่านี้เป็นปัญหาหลักของสิ่งแวดล้อม เพราะไม่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ต่อได้ สุดท้ายขยะทั่วไปจะเดินทางไปสู่บ่อขยะฝังกลบในท้ายที่สุด แต่ไม่ใช่ว่าการฝังกลบจะไม่ช่วยให้เกิดประโยชน์อะไรเลย เพราะการย่อยของสารอินทรีย์ในบ่อฝังกลบที่ไม่เจอกับออกซิเจนจะทำให้เกิดก๊าซต่างๆ เช่นก๊าซมีเทน คาร์บอนไดออกไซด์ แอมโมเนีย และคาร์บอนมอนอกไซด์ หรือการคัดแยกขยะมูลฝอยนี้ก็ยังสามารถนำไปเป็นเชื้อเพลิงให้กับโรงงานไฟฟ้าพลังงานขยะ ซึ่งในบางพื้นที่จะมีการนำขยะเหล่านั้นไปใช้ผลิตเป็นพลังงานไฟฟ้าต่อได้อีกทอดหนึ่งด้วย สำนักวิชาการวางถังขยะทั่วไปไว้ภายในห้องครัว
ถังสีเขียว คือขยะอินทรีย์
ได้แก่ขยะเน่าเสียและย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติ เช่นเศษอาหารเศษผักเปลือกผลไม้พืชผักเนื้อสัตว์เศษใบไม้ ซึ่งขยะประเภทนี้มีความชื้นสูงและส่งกลิ่นเหม็นได้เร็ว ถ้าหากแยกไว้จะสามารถนำไปผลิตเป็นปุ๋ยหมักชีวภาพใส่ต้นไม้และเป็นอาหารสัตว์บางประเภทได้ แต่ถ้าหากไม่แยกหรือจัดการไม่ดีการย่อยสลายอาจทำให้เกิดก๊าซมีเทน ซึ่งเป็นหนึ่งในก๊าซเรือนกระจกได้อีกด้วย สำนักวิชาการวางถังขยะอินทรีย์ไว้ภายในห้องครัว
ถังสีเหลือง คือขยะรีไซเคิล
ได้แก่ขยะที่สามารถนำไปแปรรูปใช้ใหม่ได้ เช่นขวดพลาสติก แก้วพลาสติก ถุงพลาสติก ขวดแก้ว กระป๋องน้ำอัดลม กล่องลัง เศษกระดาษเป็นต้น ถ้าหากถูกแยกไว้อย่างดีขยะเหล่านี้จะสามารถเดินทางเข้าสู่โรงงานรีไซเคิลหรือเข้าสู่กระบวนการนำกลับมาใช้ใหม่ได้แบบหมุนเวียน เพื่อลดการผลิตที่สร้างมลภาวะต่อสิ่งแวดล้อมลงได้ สำนักวิชาการวางถังขยะรีไซเคิลไว้หน้าห้องครัว
ถังสีส้ม คือขยะอันตราย
ได้แก่ขยะที่มีการปนเปื้อนสารเคมี สารอันตราย วัตถุมีพิษ วัตถุกัดกร่อน วัตถุไวไฟที่มีอันตราย และขยะอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งต้องใช้ความระมัดระวังอย่างมากในการจัดการ ถือว่าเป็นขยะที่จำเป็นต้องมีการคัดแยกอย่างยิ่ง เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาสารพิษปนเปื้อน และสารเคมีบางชนิดสามารถติดไฟได้ง่าย ซึ่งอาจเป็นอันตรายได้ ยกตัวอย่างเช่น กระป๋องสเปรย์ หลอดไฟ แบตเตอรี่ ถ่านไฟฉาย ยาหรือเครื่องสำอางขยะอิเล็กทรอนิกส์ยาฆ่าแมลงหรือน้ำยาทำความสะอาดต่างๆที่ต้องกำจัดที่โรงงานกำจัดขยะสารเคมีโดยเฉพาะด้วยเตาอุณหภูมิสูง ทั้งนี้สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาได้กำหนดจุดทิ้งขยะอันตรายอยู่บริเวณทางเข้าลานจอดรถชั้น บี หนึ่ง และหน้าห้องน้ำข้างห้องพยาบาลชั้นหนึ่ง รวมถึงถังขยะอิเล็กทรอนิกส์อยู่บริเวณเครื่องสแกนนิ้วชั้นหนึ่ง
ถังสีแดง คือขยะติดเชื้อ
ได้แก่ขยะติดเชื้อทางการแพทย์ หรือขยะที่มีการปนเปื้อนสารคัดหลั่งต่างๆที่เกิดจากกระบวนการรักษา ซึ่งหลังจากสถานการณ์โรคระบาดมีขยะประเภทนี้เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล ตั้งแต่ชุดตรวจ เอ ที เค หน้ากากอนามัย ขยะปนเปื้อนสารคัดหลั่ง พลาสเตอร์ยา รวมถึงอุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างๆ ซึ่งการกำจัดขยะติดเชื้อเหล่านี้ต้องมีความระมัดระวังและต้องใช้เตาเผาอุณหภูมิสูงเช่นกัน ทั้งนี้สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาได้กำหนดจุดทิ้งขยะติดเชื้ออยู่บริเวณหน้าห้องพยาบาลชั้นหนึ่ง
เราจะเห็นว่าขยะแต่ละประเภทนั้นถูกกำจัดด้วยวิธีการที่แตกต่างกันออกไป รวมถึงขยะบางประเภท หากไม่ถูกคัดแยกหรือจัดการดีๆ ก็อาจเกิดอันตรายได้ โดยเฉพาะขยะอันตรายที่อาจสร้างสารพิษปนเปื้อนในพื้นที่ ดังนั้น การแยกขยะจึงเป็นเรื่องสำคัญต่อสิ่งแวดล้อม สังคม และตัวของเราเองด้วย เรามาร่วมสร้างจิตสำนึกให้ทุกคนแยกขยะก่อนทิ้งเพื่อสิ่งแวดล้อมกันนะคะ เพื่อมุ่งมั่นสู่การเป็นสำนักงานสีเขียว Green Office อย่างยั่งยืนต่อไป